Audio Jungle.
ถ้ำแสงจันทร์ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านท่าเกยหมู่ที่ 4 ตำบลสามแยก อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งมีลักษณะเป็นถ้ำหินปูนมีทางขึ้น2เส้นทาง ทางแรกจะมีองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ใต้ต้นโพรถยนต์สามารถขับขึ้นไปได้ หรือใครที่อยากออกกำลังกายเดินชมธรรมชาติก็สามารถที่จะใช้เส้นทางระยะทางอีกประมาณ 400 เมตร เป็นเส้นทางที่ 2 ซึ่งสามารถขับรถเข้าไปจอดในบริเวณวัดถ้ำท่าเกย แล้วเดินขึ้นมาได้ 218 ขั้นเมื่อมาถึงปากถ้ำก็จะพบกับเสาหินผูกเรือโบราณ ซึ่งในอดีตบริเวณแห่งนี้เป็นท้องทะเลใหญ่ และจุดนี้น่าจะเป็นปล่องที่อยู่ของปลาหลายชนิด ภูเขาลูกนี้มีถ้ำอยู่ประมาณ 43 ถ้ำภายในถ้ำยังพบเรือโบราณ แต่เป็นที่น่าเสียดายเพราะคนสมัยนั้นไม่รู้จะนำเรือออกจากถ้ำได้ยังไง จึงได้รื้อเรือมาทำเป็นบันไดไว้ภายในถ้ำเพื่อใช้ขึ้นไปชมวิว ลักษณะเด่นอีกอย่างคือทางลงถ้ำจะมีลมเย็นพัดออกมาตลอดเวลา ชาวบ้านเลยเรียกอีกชื่อว่าถ้ำแอร์และเมื่อลงไปในถ้ำก็จะพบกับค้างคาวเป็นจำนวนมาก ส่วนลักษณะของถ้ำเป็นถ้ำหินปูน ที่มีน้ำซึมออกมาตลอดเวลา นอกจากนี้ภายในถ้ำยังมีวิหารเก่า ซึ่งยังสร้างไม่แล้วเสร็จ คาดว่าพระที่เคยจำพรรษาอยู่ในสมัยนั้น สร้างเป็นวิหารชมจันทร์ เพราะในคืนพระจันทร์เต็มดวง ปล่องที่ค้างคาวบิน จะมีแสงจันทร์ส่องสว่างเข้ามาภายในถ้ำอย่างสวยงาม จึงเป็นที่มาของชื่อว่าถ้ำแสงจันทร์จนถึงปัจจุบัน ทุกวันในยามใกล้พบค่ำชมค้างคาวบินออกมาหากินได้ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกา ซึ่งบรรดาค้างคาวจำนวนมหาศาลก็จะเคลื่อนตัวบินออกมาเป็นสายยาวอย่างสวยงามและจะกลับมายังบริเวณถ้ำแห่งนี้ก่อนอรุณรุ่ง ซึ่งเป็นภาพอันน่าประทับใจ สามารถพบเห็นได้ในทุกวัน ด้านนายบัณฑิตใจดีกำนันตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าอยากพัฒนาให้ถ้ำแสงจันทร์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ชาวบ้านและเยาวชนและคนทั่วไปได้รู้ถึงคุณค่าในสิ่งที่ชุมชนมีและช่วยกันอนุรักษ์ไว้
ครั้งแรกจะมีเป็นเสา ยาวๆขนาดนี้ ทีนี้มันฝัง เสร็จเขาก็ขุดขึ้นมาก่อฐาน ก่อฐานตั้งให้เป็นดี ก็ก่อสร้างตั้งแต่ปี 2400 กว่า แล้วก็ยุคแรกของพระก็หยุดสร้างปี 17 ท่านได้ไปอยู่ที่อื่น แล้วมาเริ่มพัฒนาใหม่ปี 2517 ถึง 27 นะ